แล้วทำไมอยู่ๆมีคนเอามาแฉล่ะคะ ว่าคุณไปอมเงิน แล้วก็ไปหลอกให้ลูกความมาลงทุนทำไมมันกลายเป็นลบไปหมดเลยคะ คุณไปทำอีท่าไหนคะ
คือต้องบอกงี้ครับว่าก่อนหน้าเนี่ยผมมารักกันดีนะครับแต่ว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยครับผมไปทะเลาะกับเลขาเขานะครับ
ค่ะ
คือพอทะเลาะกับเลขาเขาเนี่ยครับอาจารย์แล้วผมไม่ใช่คนที่ง้อคนนะครับคือถ้าเกิดว่าผมไม่ได้ผิดไม่ได้อะไรเนี่ยไม่จำเป็นที่ผมจะต้องเข้าไปง้อเขานะครับ ตัวของพี่ออ่างเนี่ยหลังจากเมื่อต้นปีผมไม่ได้ไปเที่ยวฟินแลนด์กัน
ค่ะ
นะครับฟินแลนด์ทริปนั้นเนี่ยน่าจะประมาณ 5-6 ล้านนะครับค่าเที่ยวนะเลขาเขางอนผมเขาไม่ไปนะครับพอกลับมาตัวพี่อเนี่ยครับเขาก็บอกว่าให้ผมมาไปง้อเลขาเขานะครับผมก็อยู่นิ่งผมก็อยู่เฉยๆไม่ง้อทีนี้เนี่ยปรากฏว่าหลังจากที่
ค่ะ ค่ะ
ผมไม่ไปง้อเนี่ยมันก็เริ่มห่างกันเรื่อยๆแล้ว
ค่ะ
เขาก็มีการทำหนังสือยกเลิกอะไรต่างๆมาที่ผมก็รู้ชะตากรรมแล้วอ๋อสรุปว่าก็คงจะอยากจะ เอาเพื่อนอะเพราะว่าเลขานี่คือเพื่อนแต่ตั้งแต่เด็กผมก็เลยอยู่นิ่งๆก็แล้วแต่ครับถ้าพี่จะยกเลิกอะไรต่างๆก็ทำนะครับเนี่ยแหละเป็นที่มาว่าทำไมผมถึงทะเลาะกับเขานะครับแล้วเขาก็ถึงตอนหลังเนี่ยเขาก็ถึงว่าอยากจะมาหาทางเอาเงินคืน
ค่ะ ค่ะ คุณตั้มคะที่คุณเล่าเดียนก็คิดว่าเดียนพยายามจะเชื่อนะคะแต่มันก็มีบริษัทนะคะที่เขาพัฒนาระบบก็ออกมาพูดนะคะว่าโปรเจกต์ก็ผ่านแล้วอะไรก็ผ่านแล้วมีคุณตั้มนั่นแหละไปบอกว่าอ๋อลูกค้าเชลอก็คือคุณแฮปเงินไปสิใช่อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ต้องบอกงี้ครับว่าไอ้บริษัทเนี่ย
ค่ะ
ตัวทั้งตัวของพี่อหรือเลขาทุกคนรู้หมดแล้วครับว่าไม่ได้ตั้งใจที่จะทำจริงๆทำเพื่อที่จะไม่ต้องเสียภาษี 30 หรือ 10 40% ที่ทางฝรั่งเศสนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวผู้พัฒนาไอ้ระบบอะไรเนี่ยเขาก็รู้อยู่แก่ใจครับ
ค่ะ ค่ะนั่นก็เท่ากับว่าคุณก็สมรู้ร่วมคิดกันเอาเอกสารใบเสนอราคาบริษัทโนเนมเนี่ยเอาไปทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวแต่บริษัทนี้เขาก็มีความรู้สึกว่าเขาเสียหายไหมคะเขาไม่ได้เงินลูกค้าตกลงแล้วโอนเงินแต่ไม่ถึงแฮปเงินไป
ไม่ได้แฮปครับเพราะบริษัทอันเนี้ยจริงๆแล้วถ้าจะก่อนจะรับงานนะครับจะทำงานเนี่ยเขาก็จะต้องมีเงินมัดจำหรืออะไรอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นบริษัทอันนี้เนี่ยเขารู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วครับว่าไม่ได้เกี่ยวกับเขาเขาแค่ทำเอกสารขึ้นมาให้เท่านั้นเองมีอยู่แค่นี้ครับอาจารย์
ค่ะ แล้วถ้าสมมติเป็นอย่างนี้ก็แสดงว่าทางฝั่งคุณออ่างสิคะที่เป็นคนไปคุยกับทางบริษัทแล้วก็เรื่องก็เลยปูดมาว่าคุณอมเงิน
ก็อย่างนี้ครับอาจารย์คือทางออ่างเนี่ยนะเขาก็พยายามที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อที่จะหาวิธีที่จะเอาเงินของผมเพื่อคืนกลับไปนะครับเขาก็คิดต่างๆทนายเขาก็คิดเอ๊จะไปฟ้องทนายตั้มเรื่องอะไรดีนะครับจนในที่สุดเนี่ยเขาไปเห็นไอ้ตัวสัญญาตัวนี้เขางั้นเอามาฟ้องตามสัญญาดีกว่านะครับมันถึงเป็นที่มาที่มีการไปแจ้งความเกิดขึ้นนะครับอาจารย์
ค่ะ เรียนถามก่อนพูดทุกอย่างเนี่ยมีหลักฐานครบไหม
เอางี้อาจารย์บางอย่างเนี่ยผมไม่อยากจะเปิดให้สื่อเห็นหรือว่าอะไรนะครับแต่ผมคิดว่าไอ้หลักฐานตัวนี้ผมตบทีเดียวจอดหมดผมจะให้อาจารย์ดูแค่คนเดียว อาจารย์อยากดูไหม
ขอดู
อาจารย์ดูแต่ไม่ต้องบอกว่าคืออะไรนะครับไม่ต้องบอกว่าเป็นคลิปหรือภาพหรืออะไรนะอาจารย์ดูอย่างเดียว
เดียนจะไม่อ่านด้วย
โอเค
หรือว่าให้อ่าน
ไม่อ่านครับ ขออนุญาตครับอาจารย์อ่านในใจครับ
โอ้ย เดนก็ไม่รู้นะคะไอ้ที่ปรากฏอยู่ในโทรศัพท์นี่มันทำกันได้หรือเปล่า
ก็ผมจะเอาหลักฐานต่างๆครับยื่นกับให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วถ้ามันเป็นหลักฐานปลอมหรือทำอะไรปลอมขึ้นมาผมก็ถูกดำเนินคดีสิแต่ถ้ามันจริงขึ้นมาครับอาจารย์
ค่ะ
ถ้ามันเป็น เอกสารแท้จริงขึ้นมาครับ จะติดคุกกันกี่คน
เรื่องราวทะเลาะกันมันจะใหญ่โตขนาดไม่พอใจจะเอาเงินคืนหรือจะอะไรกันเดี๋ยวไม่รู้นะคะ อยู่ๆทะเลาะกันขนาดไหนคะความสัมพันธ์หายลากกันขนาดให้71 ล้านยังเป็นเรื่องเล็กๆอย่างเงี้ย
ผมว่าตัวผมกับพี่ออเนี่ยไม่มีอะไรกัน
ค่ะ
จริงๆเพราะว่าเขารักและเอ็นดูบ้านผมและครอบครัวแล้วครอบครัวผมก็รักเขามากนะครับแต่ว่ามันอาจจะเกิดจากความห่างเหินและตัวผมเนี่ยไม่ได้เข้าไปหาไม่ได้เข้าไปง้อหรืออะไรตัวเลขาเขามันก็เลยทำให้เกิดเนี่ยทนายตั้มไม่ดูดีอย่างงู้นอย่างนี้แล้วเวลาห่างกันเนี่ยครับอาจารย์มันหลายเดือนมากนะครับผมกลับมาจากทริปฟินแลนด์เขาเนี่ยประมาณเดือนมกราแล้วตอนนี้มันกันยาแล้วซึ่งไม่ได้มีการคุยกันเลยแต่ก่อนหน้านี้ครับอาจารย์ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเขายังมาเม้นใน IG ของภรรยาผมถึงลูกผมอยู่เลย
ไม่ใช่แล้วคุณได้คุยกับคุณออ่างไหมคะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ทำไมคุณสนิทกันขนาดเขาให้สตังค์คุณได้ตั้งเยอะตั้งแยะเรียกใช้งานสารพัดเอ็นดูครอบครัวคุณคุณก็ยกโทรศัพท์คุยกับคุณพี่ออ่างเซ
คืออย่างนี้ครับอาจารย์ผมรู้ว่าพี่ออ่างเขาเป็นคนยังไงเขาเป็นคนที่ private นะครับแล้วก็คือถ้าเกิดเขาเชื่อใครในจังหวะนั้นนะเขาจะเชื่อไปตลอดเลยนะครับผมถึงคิดว่าผมโทรไปเนี่ยเขาคงจะไม่ได้คุยไม่คุยกับผมแน่นอนแต่ผมยินดีนะครับอาจารย์ที่จะเจอไม่ได้ว่ามาเจอเพื่อที่จะขอโทษว่าผมกระทำความผิดนะครับผมต้องการเจอเพื่อให้เขามาพิสูจน์ความจริงต่อหน้ากันแล้วให้คนดูทั่วประเทศเนี่ยรู้เลยว่าจริงๆเป็นยังไงเพราะผมเชื่อว่าพี่ออ่างเนี่ยเขาไม่ใช่คนโกหก เขาจะไม่มานั่งโกหกหรอกว่าเฮ้ยไม่ได้ให้ นะเป็นการทำให้ผมว่าเขาไม่ใช่คนแบบนั้น
เรียนถามหน่อยสิคะการที่ให้เงินคุณตั้ม70 ล้านบาทเป็นการให้โดยที่คุณเลขาของคุณออ่างเขาไม่รู้ไม่เห็นเขาก็เลยคิดว่าคุณได้แล้วไม่แบ่งหรืออะไรหรือเปล่า
บอกให้ครับเขาว่าตัวดีเลยครับในเรื่องนี้ นะเรื่องนี้เขารู้ดีทุกอย่างนะครับคืออย่างนี้ครับตัวของเวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมเนี่ยจะคุยกับทางเลขาเขาอะมากกว่าทางพี่ออ่างเพราะพี่ออ่างเนี่ยเขาไม่ค่อยจะพิมพ์คุยจะมาว่ามาเจอเลยสมมุติว่ามาเจอที่ไทย
หรอ
บ้านผมครอบครัวผมก็ต้องไปรับเขาที่สนามบินแล้วก็จองโรงแรมอะไรให้ไปหาหมอวันนี้วางแผนทุกอย่างนะครับแต่ถ้าว่าเวลาผมมาเนี่ยตัวเลขาเนี่ยเขาก็เหมือนจะหมดความสำคัญเพราะเขา connection หรือประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้เหมือนผมนะครับเขาไม่สามารถจะไปติดต่ออะไรยังไงได้แหละพูดถึงก็เขาก็เป็นคนบ้านๆนะครับ
ค่ะ
เนี่ยแหละมันก็เป็นสาเหตุที่เขาอาจจะหมั่นไส้ผมมาตลอดก็ได้
พี่เข้าใจตั้มถูกมาตลอดว่าตั้มเนี่ยเป็นคนของโจ๊กตั้มทำทุกอย่างเพื่อปกป้องโจ๊ก และหลังจากนั้นเลยเขาติดต่อผมไม่ได้ปั๊บ เกิดอะไรขึ้นมาวันพุธเขาไปออกโหนกระแส เขาก็พูดเรื่องนี้ทันทีเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ออกมาอาละวาดใส่ผม แม้กระทั่งเขาแคปลงไปในคอมเมนต์เขาเรียกผมไอ้ลิมจากพี่ตัวนี้ไปลิมไม่เป็นไรฮะเรียกผมไอ้เหี้ยลิมก็ได้ผมไม่ว่าอะไรทั้งสิ้น ผมก็เลยว่าเฮ้ย ไอ้เด็กคนนี้มันเด็กเมื่อวันซืน และเป็นทนายที่ ไม่มีราคาสำหรับผมเลยแม้แต่นิดเดียว เอา ในเมื่อมันเด็กมันท้าตีท้าต่อย ผมที่รู้เรื่องข้อมูลทุกอย่างผมก็เลยตัดสินใจวันศุกร์เนี่ยจะเปิดได้หมด ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงคุณสิทธากรุณาดูด้วยนะ เพราะว่าคุณจะต้องมีคำตอบอีกเยอะนะผมจะถามคำถามคุณอีกมากเลยนะข่าวนี้ นะเขาเรียกว่าคุณเขาเรียกแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอง ผมนั่งเฉยๆผมไม่ได้เป็นคู่กรณีคุณนะ ไม่เกี่ยวเลยแล้วจู่ๆคุณมาด่าผมอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้น เอ๊ะผมไปทำอะไรคุณวะ
อืม อ่ะคุณประธานโทษเดียนก็เพิ่งฟังเนี่ยเดี๋ยวนี้เดียนก็เลยยังไม่เข้าใจทำไมเขาดูโกรธคุณตั้ม
ก็อย่างที่บอกนะครับผมสัมภาษณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วว่าเขาเนี่ยเกลียดพี่โจ๊กแล้วก็เลยมาพานถึงผมมาบอกผมไม่มีราคาไม่มีสนใจนะเขาก็ยังเคยเอาเรื่องของพรรคพวกเขามาให้ผมช่วยเลยนะครับจะมาบอกผมไม่มีราคาแล้วจะมาขอความช่วยเหลือผมทำไมอะตอนนั้น
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วที่ผมวันนั้นอะที่บอกตรงๆครับว่าผมจะเข้าไปคุยกับเขาเนี่ยแหละเพราะว่าผมมารู้อยู่ว่ามันมีขบวนการที่จะทำร้ายผมผมจะไปคุยว่าจะทำทำไมผมไม่เคยมีเรื่องอะไรกับพี่
ค่ะ ค่ะ
นะก่อนหน้านี้เนี่ยผมไม่เคยที่จะไปพูดถึงเลยนะครับถึงแม้จะทำคลิปมาด่าผมมาตลอดนะครับนะ
ค่ะ
จะทำอะไรได้เดี๋ยวลองดูวันศุกร์นะเอาออกมาเยอะๆเลยนะเดี๋ยวหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นทีผมบ้างนะเดี๋ยวผมก็จะถามกลับไปมั่งนะหลายๆเรื่องที่มันอยู่ในเรื่องของผมเนี่ย
คุณตั้มก็อย่าเพิ่ง <laughs> ร้อนนักเลยไม่เห็นหรอกเขาบอกว่าคนสติแตกทำอะไรผิดพลาดไปหมดก็หมายความว่าคุณตั้มกำลังฟาดงวงฟาดงาไหมคะ
ผมก็ไม่ชอบครับผู้ใหญ่แบบนี้นะครับจริงๆถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ยพูดอะไรมันตรงไปตรงมานะครับว่า
เอาเหรอ ค่ะ
มารับงานมาหรือเปล่าที่มันจะทำลายผมมาพูดมาตรงๆเลยนะครับเหมือนกับที่มาบอกกับผมรับงานบิ๊กโจ๊กมานะครับแล้วตัวเองรับงานใครมาพอผมไปเล่นบิ๊กแป๊ะทีนึงก็ออกข่าวด่าผมทีนึงเขียนคอลัมน์ด่าผมทีนึงเอาเป็นว่าเนี่ยนะอาจารย์ผมรู้ยันนึกว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขามั้งเนี่ยพรุ่งนี้เตรียมสคริปต์ไปแล้วจะเปลี่ยนจากนามสกุลผมจากเบี้ยบังเกิดนะครับเป็นเฮียบังเกิดนะคือจะทำอะไรให้คนเนี่ยเกลียดแล้วก็ให้จำภาพนี้นะถ้าเกิดว่าเรียกผมว่าเฮียบังเกิดนะผมก็จะเรียกอะไรนะเฮียเฮียอะไรเฮียนี่มึงไหม
อาตั้มกล้าจัง ไปยุ่งกับด้อมเยี่ยวอุ้ย
<laughs> ด้อมเยี่ยว ก็ตัว
เปิดศึกอะไรกับด้อมเยี่ยวเรียนงงเนี่ยขอโทษนะคะเรียนก็อ่านไปตามนี้ว่าด้อมปัสสาวะมันก็ไม่ใช่หมา
ก็บอกให้ด้อมเยี่ยวครับอาจารย์มันชอบสร้างเรื่องสร้างราวนะ